มึงเคยนั่งมองเพดานวันอาทิตย์ตอน3 ทุ่ม แล้วคิดว่าเวลาชีวิตแม่งหายไปไหนหมดไหม ตื่นเช้าไปทำงานที่มึงไม่ได้รัก ขับรถฝ่ารถติด แค่เอาตัวรอดให้ถึงวันพรุ่งนี้ค่ำมาก็กลับห้องเช่าเดิม เหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ แต่หัวใจอยากทำอะไรของตัวเอง นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของการเริ่มจากศูนย์ เรื่องจริงของภพ เด็กต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดาที่ฝันจะเปิดร้านเสื้อผ้าออนไลน์ แต่เงินเก็บมีแค่ 5,000 บาท ญาติพี่น้องก็เตือนว่าเจ๊งแน่ ๆ เพื่อนล้อเลียนว่าฝันไปเหอะ แต่ภพยังนั่งนับเงินเก็บและคิดแผน นี่แหละ คือชีวิตจริงของคนเริ่มจากศูนย์ ต้องล้ม ต้องท้อ ต้องสู้ และกูจะพามึงดู 10 ด่านอรหันต์ที่มันต้องเจอและต้องผ่านให้ได้ เงินไม่มี เงินเก็บน้อยแค่ 5,000 บาท แม่งไม่ได้ทำให้ฝันหยุด แต่ภพเลือกใช้เงินให้คุ้มค่าที่สุด ซื้อผ้าเล็กๆ ตัดเสื้อขาย เริ่มจากจุดเล็กๆ แต่มีค่า เพราะมันคือก้าวแรก อย่าไปรอเงินล้าน มึงมีอะไรในมือบ้าง ใช้มันให้เกิดประโยชน์ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ความรู้เฉพาะตัว ทุกอย่างคือทุนเริ่มต้น ภพไม่รอใคร ไม่รอเงินก้อนใหญ่ แค่เริ่มจากสิ่งที่มี เริ่มจากศูนย์ไม่ได้แปลว่าไม่มีทาง มันแค่ต้องคิดมากกว่า หลายคนแพ้เพราะรอความพร้อม แต่ความพร้อมไม่มีอยู่จริง วันนี้ทำได้แค่ก้าวเล็กๆ แต่พรุ่งนี้จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จำไว้ว่าทรัพยากรในมือมึงแหละ คือเงินทุนที่แท้จริง ไม่มีความรู้ ภพไม่รู้เรื่องบัญชี การตลาดหรือว่าการตั้งราคา แต่แม่งเริ่มเรียนจาก YouTube บทความฟรี และลองผิดลองถูกเอง มันอ่านหนังสือ 10 เล่มก็ไม่เท่าลงมือทำจริง ยิง ad ผิด ขายของไม่ได้ แก้ไขและปรับปรุง การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการลุยสนามจริง กูบอกเลย คนที่สำเร็จไม่ได้เกิดมาฉลาดทุกเรื่อง แต่มันกล้าโง่ กล้าเรียนรู้ กล้าเผชิญความผิดพลาด มึงจะยอมเสียเวลา1 ชั่วโมง หรือดูซีรีส์3 ชั่วโมง เวลามึงเสียไปมันไม่มีวันกลับ แต่ความรู้จะเพิ่มขึ้นทุกวัน นี่แหละ คือวิธีเริ่มจากศูนย์ โดยไม่ต้องมีปริญญาใด ๆ
การถูกปฏิเสธ ภพเปิดเพจเดือนแรก ขายได้ศูนย์ตัว ลูกค้าทักสองคนหาย แต่แทนที่จะท้อ มันปรับรูปปรับคำบรรยายใหม่ วันหนึ่งมีคนโอนเงิน 250 บาทมาซื้อเสื้อตัวแรก เงิน 250 บาทที่สร้างเองด้วยสองมือ มีค่ามากกว่าเงินเดือนเดือนหนึ่ง ทุกคำปฏิเสธคือข้อมูล ให้มันปรับตัวและเก่งขึ้น ใครไม่ท้อ แพ้คือคนเลิกต่างหาก ลูกค้าบอกไม่ดี ขอบคุณสิ ใช้มันปรับปรุงสินค้า ธนาคารไม่ให้กู้ แปลว่ามึงต้องทำการบ้านให้แน่นขึ้น ปฏิเสธคือแรงผลักดันไม่ใช่จุดจบ มึงต้องใช้มันเป็นเชื้อเพลิง ต่อสู้และพิสูจน์ตัวเอง คู่แข่งเยอะ ตลาดเต็มไปด้วยร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์เยอะแยะ แต่ภพไม่แข่งขันเรื่องราคา แข่งเรื่องไอเดียและบริการ สร้างคอนเทนต์เล็กๆ ให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษ คู่แข่งทำให้มึงคิดใหม่ ปรับใหม่ ดีกว่าเดิม การอยู่รอดต้องแตกต่างและสร้างเอกลักษณ์ ถ้าใครก็ทำเหมือนมึง มึงก็แค่หนึ่งในล้าน แต่ถ้ามึงสร้างอะไรที่ไม่เหมือนใคร มึงมีโอกาส คู่แข่งเยอะคือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์ ถ้าไม่กลัวก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม กล้าแตกต่างคือก้าวแรกสู่ความสำเร็จจริง ๆ รายได้ไม่แน่นอน ขายได้วันละตัว วันต่อมาศูนย์ กดดันสัตว์ แต่ภพเลือกโฟกัสที่ระบบและวินัย แบ่งเงินหมุนต่อ วันไหนขายไม่ได้ก็ไม่ท้อ แค่ปรับกลยุทธ์ ธุรกิจจากศูนย์แม่งต้องสร้างความต่อเนื่อง รายได้ไม่สม่ำเสมอคือบทเรียนให้คิดรอบคอบ อย่าไปหวังกำไรใหญ่ทันที เริ่มจากเล็กๆก่อน ทุกยอดขายคือข้อมูลและแรงผลักดัน ความไม่แน่นอนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง แต่คนที่ฝ่ามันไปได้คือคนที่ชนะ รายได้ไม่แน่นอนไม่ใช่ข้ออ้าง ไม่ต้องกลัว แรงกดดันจากคนรอบข้าง ญาติพี่น้องเตือนว่าเจ๊งแน่ เพื่อนล้อว่าฝันไปเหอะ แต่ภพเลือกฟังเฉพาะสิ่งที่ช่วยให้มันดีขึ้น แรงกดดันคือบททดสอบใจของมึง มึงจะให้มันทำลายหรือเป็นแรงผลักดัน คำพูดคนรอบข้างไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แต่เอามาพิจารณาและปรับปรุงธุรกิจได้ บางครั้งแรงกดดันทำให้มึงคิดละเอียดขึ้น มึงต้องกรองสิ่งที่ฟังมาและเลือกสิ่งที่มีประโยชน์ อย่าให้คำพูดคนอื่นกำหนดชีวิตมึง ก้าวต่อไปต้องเป็นของมึงเอง ความเหนื่อยและท้อแท้ หลังเลิกงานเหนื่อยแทบหมดแรง แต่ภพแบ่งเวลานิดละหน่อย ทุกวันทำให้ฝันเดินไปข้างหน้า แม้เพียงก้าวเล็กๆ ความเหนื่อยคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ใครไม่ทนก็หยุดอยู่กับที่ แต่ก้าวเล็กทุกวันสะสมเป็นความสำเร็จใหญ่ ต้องเรียนรู้การจัดการเวลาและพลังงาน ความท้อแท้เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่เหตุผลให้หยุดเดินต่อไปแม้ช้า ดีกว่านอนรอให้โอกาสผ่านไป คนสำเร็จไม่ใช่คนไม่เหนื่อย แต่คือคนไม่ยอมแพ้แม้เหนื่อยสุด
ความผิดพลาด สต็อกผ้าเยอะไป สีผิดไซส์ ขายไม่ได้ แม่งหัวใจแฟบ แต่ภพไม่โทษใคร ปรับกลยุทธ์ เรียนรู้แล้วลงมือใหม่ ทุกข้อผิดพลาดคือบทเรียนที่ไม่มีในตำรา ผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง ใครกลัวผิดพลาดก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่คนที่ลุยและแก้ไขคือผู้ชนะ ทุกข้อผิดพลาดสะสมเป็นความเก่ง ความผิดพลาดคือเงินลงทุนในความรู้ มึงต้องโอบรับมันแล้วเดินต่อ การปรับตัวตามโลก เทรนด์เปลี่ยนทุกสัปดาห์ ลูกค้าชอบสไตล์ใหม่ๆ พบปรับรูปแบบสินค้า คอนเทนต์ และบริการ โลกไม่รอใคร มึงก็ต้องตามให้ทัน ปรับตัวทำให้ธุรกิจอยู่รอด ถ้ามึงยืดหยุ่นไม่ได้ แพ้แน่ แต่ถ้าเรียนรู้และปรับทันจะอยู่ได้ยาว ต้องพร้อมเปลี่ยนแปลง แม้เหนื่อยและท้อ ความเร็วในการปรับตัวคือความได้เปรียบ ทุกครั้งที่ปรับคือลงทุนเพื่ออนาคต โลกหมุนไว ใครปรับไม่ทันคือคนที่พัง จุดยืนและความสำเร็จเล็กๆ ผ่านมา1 ปี เพจมีลูกค้าประจำ10 กว่าคน ขายได้วันละไม่กี่ตัว กำไรหลักร้อย แต่แม่งมีค่า เพราะเป็นผลลัพธ์จากสองมือของตัวเอง ทุกยอดรีวิว ทุกยอดซื้อซ้ำ คือเชื้อไฟใจ อย่าเปรียบเทียบก้าวแรกกับก้าวที่ร้อยของคนอื่น ก้าวเล็กของมึง คือหลักฐานว่ามึงเดินไปข้างหน้า แม้ช้าแต่เดินอยู่ นี่คือความสำเร็จแท้จริง ภูเขาที่สูงที่สุดก็เริ่มจากก้าวแรก วันนี้ทำอะไรสักอย่างที่ขยับฝันมึงไปข้างหน้า แค่ก้าวเดียวพอ แล้วชีวิตมึงจะไม่เหมือนเดิมอีก ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มึงเหนื่อยไหมท้อไหมกูบอกเลย เส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มันคือถนนลูกรังเต็มไปด้วยหลุมบ่อ ขวากหนาม และความไม่แน่นอน แต่ทุกหลุมทุกหนาม คือบทเรียนและโอกาสที่มึงต้องผ่าน ภูเขาที่สูงที่สุดก็เริ่มจากการลงมือก้าวแรก เลิกนั่งฝันกลางวัน เลิกไถฟีดดูความเสมือนคนอื่น ลุกขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ไปหยิบสมุดปากกามาเขียนแผน ไปโทรหาลูกค้าคนแรก ออกแบบโลโก้โง่ๆของตัวเองทำอะไรสักอย่างที่มันขยับฝันมึงไปข้างหน้า แม้เพียง1 มิลลิเมตร ความแตกต่างระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเหลว มันอยู่แค่การลงมือทำทั้งที่ยังกลัวอยู่ วันนี้มึงกลัว พรุ่งนี้มึงทำเผลอๆอีกไม่นาน มึงจะสำเร็จ แล้ววันนั้นคนที่เคยดูถูก จะหันมาบอกว่า นี่กูน่ะรู้จักกับเขาด้วยนะ สะใจไหม แม่งสะใจเว้ย แต่อย่าลืมความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่คำชมใคร แต่มันคือการที่มึงลุกขึ้นทำฝันตัวเองให้เป็นจริงทุกวัน นี่แหละ คือชีวิตของนักสู้นักสู้ที่เริ่มจากศูนย์ ฟังจบแล้วอย่าแค่ฟังให้จบ ลุกขึ้นไปทำสักอย่างตอนนี้เลย ไลฟ์ขายของครั้งแรก ส่งอีเมลแนะนำตัวให้ลูกค้า เขียนโพสต์ขายของครั้งแรก ทำมันเถอะ แล้วกลับมาคอมเมนต์บอกกูหน่อย ว่ามึงทำได้ไหม เหมือนกวนตีนไหมล่ะ แต่กูอยากให้มึงทำจริง ๆ ถ้าคอนเทนต์แบบนี้โดนใจมึง กระทืบไลค์ กดแชร์ ซับตะไคร้ มันคือกำลังใจเล็กๆ ให้กูรู้ว่าเสียงของกูไม่ได้หายไปในอากาศ ขอบคุณทุกหัวใจนักสู้ที่ฟังมาจนจบ จำไว้ กูว่ามึงทำได้